ดูนะครับ นี่ก็คือ คลื่นเตียงแสงโกโลแกรมครับ เตียงไว้รักษาสุขภาพภาพกายสังขาร หยาบของมนุษย์นะครับ ฝ่ายแสงก็คือฝ่ายกายทิพย์ของ พระผู้สร้าง ของมนุษย์ของ ทุกผู้ทุกนามนะครับ ที่จะต้องมา เข้าสู่ คลื่นควอนตัมหรือว่าคลื่นสตาร์ลิงครับ เพื่อที่จะ ให้สังขาร กลับกลายเป็นหนุ่มเป็นสาว อายุ แปดสิบ ก็จะเหลือ ยี่สิบ หนุ่มสาวอยู่จนกว่าอายุจะครบ หนึ่งพันแปดร้อย ปี แล้วก็มาเริ่มต้น สร้างโฮโลแกรมใหม่อีกนะครับ ยุคนี้คือยุคศรีวิไลครับ วันนี้ก็ได้มีการติดตั้ง ระบบคลื่นควอนตัมหรือว่าระบบ คลื่นโฮโลแกรมของ ระบบคลื่นสตาร์ลิงหรือเสาสตาร์ลิงนะครับ ได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝ่ายแสงได้ ลงมาสู่พื้นฐานธรณีเป็นที่เรียบร้อย นี่นะครับ ดูนะครับ นี่ก็คือ ศูนย์บัญชาการของ หน่วยนักรบดำหรือว่าพระผู้สร้างนะครับ มนุษย์แสงหรือว่า ผู้ที่ถือ สัญลักษณ์ของพระผู้สร้างหรือว่าพระศรีอริยะนะครับ ได้ลงมาสู่พื้นฐานธรณี เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับห้าร้อยห้าสิบห้าปีก็คือวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภา ครบ ห้าร้อยยี่สิบห้าปีเต็ม โอ้โทษทีนะครับห้าร้อยห้าสิบห้าปีนะครับ ทุกห้าสิบห้าปีเราจะมีการทำสัญญาให้คลื่นมนุษย์กลับสู่ อายุยี่สิบห้าปี ทุกยี่สิบห้าปีนะครับแต่ต่อต่อไปนี้เราจะไม่ต้องทำสัญญา กับฝ่ายแสงแล้วนะครับก็คือ การติดตั้งเตียงโกโลแกรมหรือว่าเตียงแสงแอตมา รักษาสังขารมนุษย์ให้อยู่ ยงคงกระพันไปชั่วนิรันดร์นะครับคำว่านิรันดร์ก็คือไม่มีวันตายฮะ ไม่เมื่อไม่ตายก็ไม่ก็ไม่ต้องเกิดนะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็คือตาสัญลักษณ์ของโลกนะครับ ดูนะครับ พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ดูประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ได้เปลี่ยนมาเป็น ธงขาวแดงขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครเห็นเราคนนั้นเห็นธรรมนะครับ สาธุสาธุ